ไอ้ล่ะ ไอ้ล่ะเดี๋ยวแม่มานะ อือหือโอ้ยน่ารัก
อื ม
ไอ้ล่ะไอ้ล่ะไอ้ล่ะโอ้โหโอ้โหโอ้โห อ่าจ้ะอืม มันเป็นยังไงกะ ดิ้นเป็นไก่เลย
จุ๊บแขนน้องลูก
เอ๊ะ ไอ้ล่ะ ไอ้ล่ะ ไอ้ยา อ่า ไอ้ล่ะ ฮะ เออ ไอ้ล่ะ ไอ้ยา อ่า ไอ้ยา ไอ้ยา กา
ตรงนี้เหรอ
ไอ้ล่ะ
ตรงนี้ของตัวเอง
ไอ้ล่ะ พูดเยอะจังเลย กา เอ๊ะ
เจ็ดครึ่งแล้วจะไปงานทันเหรอ
จ้า กาโอ้โห ไอ้ยา อ๋อ พูดเยอะตั้งแต่เช้าเลย กะ อ๋อ กา เก่งจังเลยกะ เก่งจังเลยกะ เอ๊ะเอ๊ะ กำลังใจของมามีกับพี่โยติน ตาดา ตาดา อะไรคะไอ้ดาไอ้ดา อ๋อ คะ อะไรลูก